ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น 12
ดิฉัน BRAND'S Summer Camp รุ่น 16
ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น 5
มาเตรียมพลังสมองให้พร้อมโค้งสุดท้ายก่อนสอบ
สรุปเนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคจำแม่น คิดเร็ว จากยอดติวเตอร์ทุกวิชาตลอดเดือนกันยายนนี้ ทุกภาคทั่วประเทศ และเพิ่มพลังสมองให้แน่นขึ้น กับโครงการ BRAND'S Summer Camp ออนไลน์ คลิกเลย
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าเนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำ และซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ ยกหนังสือขึ้นอ่าน การสั่ง
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยเจอไม่เจอ เจอนะ นี่ ภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยหมายเลข10 เกิดจากปัญหาหนี้เสียดังกล่าวข้างต้นน้องครับจริงๆแล้วเราข้ามย่อหน้าอื่นมาใช่ไหมครับพี่เฉลยเลยครับ4 10 เกิดจาก4ส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลงน้องๆครับเมื่อสักครู่หมายเลข8คือราคาน้ำมัน สูงหมายเลข8คือราคาน้ำมันสูงแต่อันนี้บอกราคาน้ำมันลดตัวอะไรเนี่ย AD หรือ F เวลาทำ A หรือ F ถูกไหมทำให้8ลดลงไงไปลด8ใช่ไหมครับ อันนี้8ลดลงไหมลูกลดลงไหมลดลงอ่ะข้างหน้ายังทำหน้างงเดี๋ยวตอนทำตอนกลางค่อยว่ากันอีกทีนึง วงไว้ก่อนวงไว้ก่อน อ่านไปเรื่อยๆเจอคำว่านอกจากนี้ครับ บรรทัดที่3หนูเจอคำว่านอกจากนี้ครับ เด็กๆครับ บอกเราเลยนะ ว่าคำนี้เนี่ย คำนี้คำเดียว15คะแนน คำนี้15คะแนน บอกพี่หน่อย มันแทนเลข10เลข4หรือเลข8 10 4หรือ8ยกมือนะถามแล้วยกนะใครเอา8ยกมือ อย่ายกนะเพราะเพิ่งสอนไปนอกจากนี้เอาใกล้หรือไกล8เอาไหมเนี่ยอยู่ใกล้เชียวละ4ไกลป่ะไกล10ป่ะโคตรไกลเลย เอาไงดีอ่ะ2ตัวป่ะล่ะ เอาใครเอา4ยกมือ ข้างหน้า3คนข้างนี้2อ่ะประมาณ20กว่าคนใครเอา10ยกมือ เหตุผล โคตรไกลน้องครับถ้าน้องเอาโคตรไกลพี่แนะนำว่าเอาตั้งแต่ย่อหน้าแรกของหน้า9ดีไหม เปิดหน้า9ดูบรรทัดบนสุดราคาข้าวสูงขึ้นไกลไหม เอาตัวนั้นดีไหม ไกลสุดๆเลย เวลาเขาวัดเนี่ยเขาไม่รู้ว่าอันไหนไกลกว่ากันหรอกลูกอย่างเวลาพี่สอนเราเนี่ยมันมีแค่กี่ประโยคเอง นี่ไงไม่เอาตัวนี้ก็เอาตัวถัด ไป เขาไม่ได้บอกเอาตัวโน้นไกลไป โอเคเปล่า จะเปลี่ยนคำตอบปะเนี่ย ใครเอา4ยกมือ ใครเอา10ยกมือ ตอบ10ครับ โดนหลอก โดนหลอก เด็กๆสอนแล้วที่แล้วที่ซึ่งอันเป็นประโยคย่อยตัดไหม ตัดไหมตัดนี่ไงลูกจ๋าคำว่าอะไร คำว่าอะไรลูก ซึ่งเกิดจากปัญหาดังกล่าวข้างต้น จบลงเนี่ยใส่วงเล็บเรียบร้อยแล้วว่าเห็น4ไหมเนี่ย เห็นเลข4เปล่า เห็นไม่เห็น ไม่เห็นแล้ว โอเคไหมลูกตัดทิ้งไปเลย กลายเป็นว่าอะไรครับเห็นแต่เลข10กับเลข8 10กับ8 8ไม่เอาก็ต้องเอาอะไรครับ เอา10เพราะเราใส่วงเล็บแล้วเห็น4ไหมไม่เห็น4ไปไหน4ไปไหน4ไม่มีแล้วนะครับคราวก่อนไปสอนภาคใต้ถาม4ไปไหนเด็กผู้หญิงข้างหน้ามั่นใจแล้วก็อ้อ4หาย ไม่ได้ เป็นสาวเป็นนางจะพูดอะไรจะตอบอะไรระวังนะลูก เวลาถาม4ไปไหนตอบว่าอะไร4ไม่มี เด็กใต้ตะโกนเลย4ไปไหน4หาย พี่ก็เริ่มมองโอ้ยังดีนะมันนั่งตอบถ้ามายืนตอบ4ไปไหน4หายโอ้โหอันนี้ไม่ไหวเลยนะตกลงมี4ปะเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับตอบอะไรดูดีด้วย นี่คือหมายเลข10เอ้ากลับไปหน้าเดิมของเราอีกนิดนึงเร็ว เมื่อกี้บอกว่าให้มี3ขั้นตอนไงยังไม่ได้จดขั้นตอน3เลย แสงแรงมาก พร้อมยังขั้นตอน3เรียนไปแล้วไงวงเล็บไงเริ่มจดเองแล้ว ใส่วงเล็บ ประโยคย่อย หลังตัวเชื่อมเนี่ยจดเองได้ไหมลูก ใส่วงเล็บ ประโยคย่อย หลังตัวเชื่อมคำว่า เริ่มคำว่าอะไร ที่ ซึ่ง อันใส่แล้วทำไง ตัดทิ้งใส่แล้วตัดทิ้งใส่วงเล็บประโยคย่อยหลังตัวเชื่อมคำว่าที่ซึ่งอันใส่เสร็จแล้วตัดทิ้ง นะครับ เร็วๆเดี๋ยวจะได้เริ่มทำโจทย์แล้ว นะอย่าเพิ่งรีบกลับนะลูก อยู่กันยาวๆวันนี้กี่ทุ่มดี กี่ทุ่ม โอ้1 ทุ่ม 2 ทุ่มได้ป่ะ ใฝ่เรียนมากไม่ได้ เลิกเลยดีไหม โอ้โหเป็นเด็กใฝ่เรียนสุดๆลูกจะเข้าอะไรคะคนเนี้ยอ้วนๆไอ้ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆอะลูก เข้าอะไรลูก ทันตแพทย์ กลับกี่โมงดีวันนี้6 โมงโอเคป่ะ นะแววเด็กทันตแพทย์เริ่มออกแล้วเราอะ แววทันตแพทย์ออกแล้วนะครับ ออกจากตัวเรื่อยๆนะลูกนะ ไม่ได้นะ สู้ไม่สู้ เมื่อวาน 7-8 ชั่วโมงใครอยู่จนครบมั่งยกมือ แล้ววันนี้ใครคิดว่าอยู่จนครบบ้างยกมือ น่าแจกรางวัลเนาะ เอามา เอามา มีอยู่ชิ้นเดียวลูกรางวัลใหญ่มากด้วย หนัก80 กว่าโล เอาว่า เอาให้ไปนอนกอดที่บ้านคืนหนึ่ง ทำหน้าหนูเกรงใจพี่เกรงใจพี่บ้างลูก แต่จะว่าแหนไม่เอาพี่แต่จะว่าไปแล้วนะมาสอนวันนี้ happy มากนะครับเพราะว่า ปกติไปสอนที่อื่นเนี่ยเด็กนั่งแถวหน้า เด็กนั่งแถวหน้า สังเกตนะครับจะค้ากันไปเท่าที่พี่ดูนะจะมีสวยขี้เหร่สวยขี้เหร่สวยขี้เหร่ วันนี้มานครปฐมเจอสถิติใหม่ อะไรลูก อะไรนะสวยหมดเลยโอเคโอเคโอเค ตอบนี่ไม่ดูหน้าเลย แต่ก็สวยลูกน้องครับเรื่องความสวยความงามที่เราให้ฟังนะ พวกน้องเคยเห็นนางงามละเดินป่ะไม่สวยหรอก แต่พอใส่มงกุฎแล้วเป็นไง สวยไหมพวกเราเหมือนกันเดี๋ยวพอเข้ามหาลัยได้นะเชื่อไหมครับกลับมาบ้านนอกพ่อแม่จำไม่ได้เลย สวยขึ้นทุกคนผู้หญิงก็จะเริ่มแบบผมยาวสลวยใส่กระโปรงสั้น ใช่ไหมใส่เสื้อรัดติ้วติ้วติ้ว เรียนไป4 ปีได้ปริญญา1 ใบเงินเดือนเดือนแรกไม่ต้องให้พ่อให้แม่ครับรักษามะเร็งเต้านม ก็ใส่เสื้อจะบีบกันถึงไหน เขาบอกว่าทำงานเดือนแรกเงินเอาไปให้เงินไปไหนลูกให้พ่อให้แม่ไม่ทันแล้วค่ะ ฉีดคีโม รักษามะเร็งเต้านม เด็กผู้ชายพอเข้ามหาลัยได้ก็เริ่มหล่อขึ้นผมเริ่มยาวปาดหน้าเกาหลีเกาหลี สไตล์เกาหลีปาดไปปาดมาเรียน4 ปี ตาเข จบออกมาหางานทำไม่ได้ เขาลงว่าอะไรพิการตาเข นะเอาแต่พองามลูก เสื้อตัวเล็กมันก็ไม่ได้ถูกกว่าเสื้อตัวใหญ่มากหรอกนะพี่เห็นเข้าไปหูแหมติ้วติ้ว สุดฤทธิ์สุดเดชจบพร้อมมะเร็งเต้านมครับน้องนะครับ อ้าวน้องๆครับดูตรงนี้ต่อ ดูต่อดูต่อ ขั้นตอน4ให้เราวาดแผนภูมิขั้นตอน5ก็ร่างคำตอบ6ก็ระบายคำตอบอันนี้โอเคนะเปิดบทความตัวอย่าง เด็กๆจ๋าบทความตัวอย่างบทความนี้เป็นบทความตัวอย่างที่เขาใช้มาตั้งแต่สอบแกดครั้งแรก จนถึงครั้งปัจจุบัน ไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ป่ะ อะไรนะ อะไรเอ่ยข้างหน้าว่าไงนะลูก มีทุกเล่ม ไม่เคยเปลี่ยนบทความนี้เลย นะลูกพี่กำลังบอกน้องว่า เข้าห้องสอบ8 ตุลานี้ เปิดข้อสอบดูบทความตัวอย่างก่อนยังไม่ต้องดูอันอื่นเลยครับถ้าบทความตัวอย่างเป็นนักเรียนดีเหมือนเดิมยิ้มเลยลูกยิ้ม แปลว่าอะไร บทตัวอย่างเดิม คำสั่งเดิมสบายใจไหมล่ะที่เรียนมาโอเคไหมโอเคแต่ถ้าเกิดเปิดบทความตัวอย่างเป็นเรื่อง นักเรียนเลว เอ้าที่อ่านมามีแต่นักเรียนดีทำไมอยู่ดีเอาชีวประวัติเราไปใส่ซะอย่างนั้นนะ นักเรียนเลว น้องครับมันเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนบทความตัวอย่างแสดงว่าต้องมีอะไรแปลกๆนะ ต้องกลับไปอ่านคำสั่งอย่างละเอียดเลยนะครับ เริ่มครับนักเรียนดีหมายเลข5เรียนเก่ง8ใครดูเลขไม่ทันทำตามพี่เลยนะครับเป็นคนดี6พื้นฐานจิตใจนักเรียน7คุณภาพการเรียนการสอน2คุณภาพอาจารย์4สถานศึกษา3คบเพื่อนเลว1พี่ใส่ครบแล้วนะครับน้อง ดูไม่ทันเขียนตามพี่เลยครับ หลังจากนั้น หนูหนูจ๋าอ่านพร้อมกันครับ นักเรียนดีเป็นอย่างไรหากจะกล่าวอย่างสั้นสุดคือ นักเรียน ดีนักเรียนดีคือหมายเลข หมายเลข5จะต้องมีคุณสมบัติหรือองค์ประกอบ เจอคำว่าคุณสมบัติหรือองค์ประกอบตัวอะไรลอยมาเลย ตัวดีอย่างน้อย2อย่างคือ8กับ8กับ6เหตุปัจจัยอุ๊ยเจอคำว่าเหตุปัจจัยหาเหตุหาผลตัวอะไรลอยมาเลย A เหตุปัจจัยที่ส่งผลให้นักเรียนเป็นนักเรียนดีนักเรียนดีคือหมายเลข5มีหลายอย่างเช่น7 2 4 3สำหรับคุณภาพการเรียนการสอนอุ๊ยคำนี้คุ้นๆนะเนี่ยคุณภาพการเรียนการสอนคือหมายเลข2นอกจากห้องสมุดอาคารสถานที่ยังขึ้นกับวงกลมคำว่าขึ้นกับ นะครับคุณภาพอาจารย์คุณภาพอาจารย์คือหมายเลข4สุดท้ายเจอคำว่าคบเพื่อนเลวหมายเลข1 1แล้วมันทำไง1มันเป็นอะไร1มันลดหรือบั่นทอนลดหรือบั่นทอนตัวอะไรครับ F ความเป็นคนดีเป็นคนดีคือหมายเลข6พอน้องอ่านเสร็จวงเสร็จขีดเสร็จเราก็มาเชื่อมโยงนะครับเราก็มาเชื่อมโยง นักเรียนดีเป็นอย่างไร ดูตามนะครับหากจะกล่าวอย่างสั้นสุดคือหมายเลข5ต้องมีองค์ประกอบคือหมายเลข8กับหมายเลข6 5ประกอบด้วย8กับ6เขียนเลยครับ ประกอบด้วยตัวดีใช่ไหมลูกจ๋า ลูกศร2หัวตัวดี8กับ6 5ประกอบด้วย8กับ6โอเคนะอันนี้งงไหมงงไหม ยังไม่งงนะประกอบด้วยแตกออกโอเคป่ะต่อ เหตุปัจจัยที่ส่งผลให้เป็น5เหตุปัจจัยที่ส่งผลให้เป็น5คือ7 2 4 3ลูกจ๋า7 2 4 3เป็นเหตุหรือเป็นผล เหตุ5เป็น ผลพันงานนี้ต้องโยงจาก7 2 4 3ไปหา5เริ่มเลยครับ7ไปหา5 2ไปหา5 4ไปหา5 3ไปหา5นี่7 2 4 3ทำให้มันสวยงามเป็นระเบียบ ประโยคต่อมา ประโยคต่อมา หมายเลข2ขึ้นกับ หมายเลข4ลูกจ๋า2ขึ้นกับ4 น้องครับ คำว่าขึ้นกับ เหตุขึ้นกับผล หรือผลขึ้นกับเหตุ ผลขึ้นกับเหตุนะครับ เพราะนั้นเวลาโยง ต้องโยงจากข้างหลังมาข้างหน้าถูกไม่ถูก โอเคเปล่าเพราะฉะนั้นน้องๆครับน้องเจอ2ขึ้นกับ4พี่ถามว่าเราจะโยง2ไป4หรือ4ไป2ยังมีคนตอบไม่ตรงอยู่นะเอาใหม่2ไป4หรือ4ไป2แบบ A หรือแบบ D A A สุดท้ายเจอหมายเลข1หมายเลข1ลดหรือบั่นทอนหมายเลข6 1ลดหรือบั่นทอน6ทำไงอ่ะ1ลดหรือบั่นทอน6กากบาทลงไป นะครับ เสร็จแล้ว ได้คะแนนยังอ่ะ ได้ยัง ยังคอมพิวเตอร์มันตรวจไม่ได้ตรงนี้ใช่ไหมต้องเอามาแปลงเป็นคำตอบ ที่เราบอกแล้วไงครับอัตนัยที่ตอบเป็นปรนัยต้องมาแปลงให้เป็นปรนัย น้องครับเห็นตารางไหมครับ เขาอยากจะรู้ว่าข้อ1ตอบอะไร น้องๆอยู่น้องๆม.5 ดูเลยนะครับหรือพี่ม.6 ซึ่งที่เพิ่งเห็นข้อสอบวันนี้เป็นวันแรกดูนะครับ เราอยากรู้ว่าข้อ1ตอบอะไรให้เราจ้องไปที่เลข1จ้องเลข1แล้วดูว่า1ชี้ไปไหน1ชี้ไป6แบบไหน กากบาทที่แบบไหน F 1ชี้ไป6ข้อ1ก็ต้องตอบ06แบบ F ก็ตอบ 06F เท่านี้ โอเคปะ ข้อ2ตอบอะไรจ้องมาที่เลข2จ้องเลข2ชี้ไปหาเลข5แบบไหนนะ2ชี้ไปหา5ก็ต้องตอบ05แบบ A ก็ตอบ 05A โอเคป่ะ น้องๆครับคราวนี้ตอบปากเปล่ายังไม่ต้องห่วงเขียนครับทั้งหมดมีเฉลยด้านหลังหมดแล้ว อย่าเปิดดูด้วยนะ อย่าเปิดดูด้วยนะอย่าเพิ่งไปเปิดนะครับเงยหน้าลองตอบปากเปล่าให้รู้ว่าเราตอบเป็นข้อ3ตอบ0 05 A ข้อ4ตอบอะไรมีกี่เส้น เอาตัวน้อยขึ้นก่อนแล้วข้อ4ตอบ 02A ก็มี2ช่องใช่ไหม 02A กับ ใส่คนละช่องคำตอบมีไม่เกิน4คำตอบนะครับ ข้อ5ตอบอะไรครับ ข้อ5ตอบอะไรครับ 06 D D ลูก D กับ 08 D ข้อ6ตอบอะไรครับข้อ6 99H เพราะมันไม่โยงหาใครข้อ7ตอบอะไรครับ 05A ข้อ8ตอบอะไรครับ 99H พอร่างในตารางเสร็จสับเรียบร้อย เช็คอีกทีนะครับ A D F ถูกหรือเปล่าได้คะแนนยังอ่ะ ยังได้ยังลูกยังต้องเอาไปฝนในกระดาษคำตอบเคยเห็นกระดาษคำตอบไหม ดูตัวอย่างคำตอบ ดูตัวอย่างคำตอบนะครับ อันนี้เป็นเฉลยของเก่านะครับน้องครับกระดาษคำตอบจะมี2หน้าหน้าแรกเป็นข้อ1ถึงข้อ10หน้าที่2คือ11ถึง20มี2หน้านะจ๊ะไม่ใช่บางคนเห็นกระดาษคำตอบมีเคยคุ้นเคยกับหน้าเดียวทำเสร็จหน้าแรกแล้วนอนเลย รอสัญญาณออดดังได้ไหมไม่ได้ ข้อ1ถึงข้อ10แต่ละข้อจะมี4ช่อง1 2 3เห็นป่ะ4ช่อง มีไม่เกิน4คำตอบอย่างเมื่อสักครู่น้องๆครับ ข้อ1หนูตอบ 06F ใช่ไหมครับหนูก็ฝนเลข0ฝนเลข6ฝนตัว F โอเคป่ะอย่างข้อ2หนูตอบ 05A หนูก็ฝนเลข0เลข5ตัว A ข้อ4หนูมี2คำตอบ หนูก็ฝนคำตอบแรก 02A คำตอบที่2ก็มาฝนช่อง2ถูกไหมครับ 05A อย่างกระดาษอันนี้เป็นของปีก่อนปีอื่นๆนะลูกนะอย่างนี้ข้อ9เขามีกี่คำตอบข้อ9 1 2 3 4เขาก็ฝนไป4ช่อง โอเคนะครับ ดูให้ดีนะกระดาษคำตอบนะครับมีแบบนี้น้องเห็นไหมครับว่าช่องมันเล็กมากนะครับเพราะนั้นดินสอกับยางลบเตรียมไปดีๆ ดินสอทู่ๆเนี่ยบางทีฝนไปฝนมาเลยช่องอีกนั่งลบอีกเลอะเทอะอีกดินสอเอาที่มันแหลมๆหน่อย เข้าใจเปล่าแล้วก็หรือไม่ก็กบเหลาดินสอเข้าไปด้วยกบตัวเล็กๆลูกน้ำไม่ยากกบใหญ่ๆนั่งหมุนปืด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 นี่เกรงใจเพื่อน แล้วอันนี้มีเป็นเรื่องอยากจะเตือนพวกเราน้องๆครับปีที่แล้วมีแล้วนะครับดินสอ 2B ปลอม มีจริงหลายคนชอบไปซื้อตามตลาดนัดทุกอย่าง10 บาททุกอย่าง10 บาทซื้อมา10 บาทดินสอ3แท่งยางลบ10 บาท10 บาทซื้อมา10 บาทยางลบ3ก้อน ฝนไปฝนมาเป็น 2B ปลอมปีแล้วสสทสออกมาประกาศเลยครับเพราะว่ามีเด็กได้คะแนน0แล้วไปขอดูปรากฏว่าก็มีรอยกาหมดเลยครับแต่เครื่องไม่ตรวจ นะครับเพราะเป็น 2B ปลอมอ่านดูข้างดินสอบอก Made in China รู้เลยปลอมชัวร์ เพราะเดี๋ยวนี้นี่จีนเขาเจริญมากนะครับสังเกตไหมครับจีนสามารถผลิตได้ทุกอย่าง ยกเว้นของจริง งั้นน้องก็ช่วยซื้อสักเป็นแพงๆหน่อยเอาสักแท่งละ10 บาท20 บาท โอเคได้ไหมที่ไปซื้ออย่างอื่นเยอะแยะมากกว่านี้ทำได้เนาะทูดูดีด้วยนะครับเอาละเด็กๆครับมาเริ่มตะลุยข้อสอบกันเลยครับ ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งเหรอครับ โอเคเขาบอกว่าเหลือเวลาบรรยายอีก30 นาทีเนื่องจากจะใช้ห้องประชุมนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ คิดดีใจอะสิ ดีใจอะสิ ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกลับบ้านไม่ทันใช่ไหม กลับไปยังไงลูก แม่มารับให้กับรถไฟมีไหม ไปนะรถไฟฟ้ากับสองแถวนะครับ โอ้ถ้ามีเวลาที่จะเล่าเรื่องรถไฟให้ฟัง2 นาทีจะฟังไหม เรื่องรถไฟนี่พี่จะไม่นั่งอีกเลย นะครับรถไฟฟรีใครเคยนั่งบ้าง รถไฟฟรี นั่งไปไหน วงเวียนใหญ่พี่เคยนั่งไปเชียงใหม่ลูกไกลมาก แล้วนั่งวันสงกรานต์หนูนึกภาพลูกนั่งรถไฟวันสงกรานต์ไปเชียงใหม่ แน่นไหม แน่นถึงหัวลำโพงปุ๊บพี่รีบวิ่ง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 ขึ้นไปปุ๊บเพราะเราอาศัยว่าเราตัวเล็กเพรียวผอมไง เราก็วิ่ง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 เข้าไปปุ๊บนั่งเสร็จปุ๊บแหกขาไว้ พอเพื่อนขึ้นมาหุบขาให้เพื่อนนั่งต่อ โอเคป่ะแล้วเราก็ ลุ้นละเรื่อยๆพอผ่านไปเรื่อยๆน้องครับอยุธยาที่นั่งก็เต็มหมด คนแก่ขึ้นมาครับเอาละสิ ที่นั่งเต็มหมดคนแก่มากขึ้นมาครับน้องจ๋า แล้วยังไงต่อรู้ไหม พี่ก็ เด็กข้างหน้ารถไฟจะเป็นที่นั่งหันหน้าหากันใช่ไหมไอ้ข้างหน้าพี่เป็นเด็กวัยรุ่นรุ่นพวกหนูครับประมาณ3 คนนั่งอยู่เห็นคนแก่ปุ๊บมันรีบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ คนหนึ่งบีบีก็กดไปอีกคนหนึ่งไอโฟนก็เล่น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 ไปทำเป็นมองไม่เห็นคนแก่ แล้วพี่ทำไงอะ เห็นเด็กพวกนั้นไม่มีน้ำใจพี่ทนดูไม่ได้ครับหลับตาเลย เพราะว่าแบบ เราไม่อยากจะดูพฤติกรรมเด็กเราก็เลยหลับตาครับ หลับเลยโลก หลับไปถึงนครสวรรค์ ตื่นมาอีกทียายคนแก่ลงไปนั่งกับพื้นเรียบร้อยแล้วหนูอย่าทำอย่างนั้นนะครับเราเป็นเด็กต้องมีน้ำใจ ถ้าหนูไม่มี น้ำใจพี่ทนดูไม่ได้พี่จะหลับตา รถไฟฟ้าอย่างหนึ่งไหนเคยนั่งรถไฟฟ้าไหมลูกยกมือขึ้น รถไฟฟ้านี่เขาไม่ค่อยนั่งหรอกเขายืนกันใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เขายืนมันสั้นๆใช่ไหมครับแต่คนบางคนมันก็ยืนไม่ได้เด็กอนุบาลไม่ใช่เด็กประมาณป.1 สิครับ ยืนเสร็จ ยืนไม่ได้เพราะว่ามือมันไม่ถึงที่จะโหนข้างๆพี่เด็กนักเรียนม.ปลายเหมือนกันเห็นเด็กปุ๊บบีบีขึ้นมากด แล้วพี่ทำไงอะ พี่ก็ต้องลุกสิครับลุกไปจับเด็กอุ้มโหนไว้ แล้วพี่ก็มานั่งต่อ หนูต้องมีน้ำใจนะลูกนะเป็นวัยรุ่นนี่มีน้ำใจไม่ได้เลย พี่มีน้ำใจปะ เนาะเด็กโหนไม่ถึงทำไง อุ้มให้โหน อ่ะมาดูบทความนี้ เด็กๆที่รักมาดูบทความนี้ครับอนาคตราคาสินค้าเกษตรไทยลูกจ๋าดอกจันเอาไว้เลยใส่ดาวไว้เลย5 ดาว บทความนี้ดีมากครับวัดการคิดวิเคราะห์ได้ดีมาก เริ่ม เนื่องจากเวลามีน้อยเดี๋ยวพี่จะอ่านแล้วน้องเขียนตามเลยนะครับ น้องครับครึ่งปีแรก